สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายูสคานะฮะกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะวันนี้นะครับ มีรถครอบครัวนะครับ เครื่องเบนซินเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะโอ้บอกได้เลยว่ารุ่นนี้โฉมนี้ขายดิบขายดีมากๆนะครับอ่าใครที่พลาดไปคันที่แล้วนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากขับดีด้วยนะครับ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด V นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับขับสองเกียร์ออโต้ปี ศูนย์แปด นั่นเองนะครับ เป็นปี ศูนย์แปด โฉมหน้ายักษ์นั่นเองนะ ได้เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ พร้อมกับตัว ล้อแม็กนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ สามารถติดต่อสอบถาม หาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะอ่ารถของเราจอดอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะครับ เปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมในส่วนตัวละเอียดนะครับของเจ้าตัว Fortuner คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ คันนี้คือต้องย้ำนะสภาพเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้แบบเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเลย ให้เพื่อนๆได้ดูสภาพแบบก่อนก่อนที่จะแบบจะเก็บงานนะว่าจะเป็นไงนะอ่านะครับ จะได้รู้ว่ารถเข้าใหม่ของเราสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ พอปรับสภาพแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีนะคันนี้อ่ะ ราคานะ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะ เป็นรถต้องเพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ บางทีบางคนบอกว่าทำไมไม่แจ้งราคารถเพิ่งเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆนะต้องย้ำรถเพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวราคาผมแจ้งอีกทีใต้คลิปนะ ในช่องอธิบายนะ สามารถไปอ่านได้เลยนะครับอ่ะคันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับตัวเครื่องเบนซินนะครับผมอ่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะรถจะเป็นสีบรอนซ์ทองกระจังหน้าจะเป็นสีเทา ด้านนะครับ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าตรงกลาง เลขทะเบียนนี้เลยนะครับ เลขทะเบียนนี้เลย ดูรายละเอียดในส่วนตัวรถนะ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอ่ารถอาจจะต้องมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับ เป็นบางชิ้น อันนี้คือแจ้งรายละเอียดตรงๆเลยนะครับนะตัวหนึ่งนะครับ ตัวกันชนหน้านะครับ มีริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ แต่ตัวรถ บางๆเลยนะครับ บางๆเลยนะครับ ยางคันนี้นะครับเป็นยาง ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ ยางก็จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับล้อแม็กแบบนี้เลยนะฮะล้อแม็กแต่งนะครับคาลิเปอร์ Brembo นะครับช่วงลงช่วงล่างต่างเดิมๆเลยนะครับนะ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าตัวรถต่างๆนะครับ roof rack ต่างๆนะครับมีมาให้ครบนะฮะ นี่เลยนะครับทรงสวยนะ คือเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบใช้ต่างจังหวัดนะครับนะมันคือเครื่องเบนซินอ่ะขับดีนะฮะขับดีแล้วตัวเครื่องคือไม่ไม่กินน้ำมันมากนักนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวอ่าดีเซลนะครับผมนี่เลยไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ ทับทิมแบบนี้นะครับมีโลโก้ตัว V นะครับป้ายทะเบียนเก้าเจ็ดสามสองนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับตัวนี้นะครับน่าจะเปลี่ยนโช้คมาให้เรียบร้อยนะครับผม สวยๆนะฮะอ่ะมาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับเดี๋ยวเราล้างนะครับฟอกให้นะครับนะเป็นภายในสีครีมเบาะหนังสามแถวแบบนี้แอร์ราวแล้วนะครับนะฮะแอร์ราวแล้วสวยๆเลยนะครับตะคงตะเข็บเบสอาร์ตเดิมๆนะครับคงตะเข็บเบสอาร์ตเดิมๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตัว แผงประตูนะครับมีการล็อกเด็กเปิดนะครับแผงประตูก็ถือว่า เนียนนะนะครับตรงนี้จะเป็นลายไม้เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับตะคงตะเข็บเบสอาร์ตนะดูกันแบบ สดๆเลยนะครับนะไม่มีแบบตัดต่อมาแน่นอนนะครับการันตีในส่วนการโอนนะฮะโอนได้นะครับไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เลยนะครับแอร์แบบนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้จอก็ติดมาให้แล้วนะครับ จอติดมาให้แล้ว นี่นะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับมีลำโพงมาให้ตัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับนะเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะเดี๋ยวเก็บงานให้ละเอียดอีกทีนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทไมค์นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ นะแล้วก็จอ Pioneer นะครับ นี่เลยแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยนะฮะนะราคา ราคาน่าจับต้องนะเป็นปีศูนย์แปดคันนี้น่าจับต้องมากนะเป็นปีศูนย์แปดนะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับนะราคาก็จะอยู่ประมาณ สามแสน สามแสนกว่าบาทแล้วกันนะผมยังไม่กล้าการันตีว่าเท่าไหร่นะครับนะ ไม่ถึงสี่แสน หรือว่าสี่แสนนิดๆประมาณนั้นนะครับอันนี้ติดโช้คมาให้แล้วนะครับนะห้องเครื่องสะอาดเลยนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับคานงคานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับ นี่เลยสวยๆ นะฮะอ่านี่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะใครที่สนใจหรือว่าอยากจะ หารุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าเข้ามาดูรถได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ เปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากเจ้าตัว Fortuner สองจุดเจ็ด V เกียร์ออโต้ขับ สอง ปี ศูนย์แปด คันนี้ไว้ด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเข้ามาดูรถได้หมดนะครับ ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสวัสดีสวัสดีครับ